ชื่อสการัตน์ เหลืองจรพิบูลค่ะ อายุ 55 ค่ะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ ตอนนั้นประมาณ 17-18 อะค่ะ เป็นสายตาสั้น ก็ไปร้านแว่นนะคะ แล้วเขาก็แนะนำว่ามีเลนส์โปรเกรสซีฟที่เราสามารถที่จะแบบใช้เดินได้แล้วก็ทำงานได้ แต่ว่าต้องปรับจูน ตัวเองอะค่ะ อย่างถ้าจะหันอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่สามารถหันได้เหมือนแบบธรรมชาติทั่วๆไป เราอาจจะต้องหันทั้งตัว พอมาเจอที่เนี่ย มันต่างกัน คือพี่ลองมาหลายร้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเหมือนแบบ วัดทั่วๆไปอะค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ แต่พอมา ISOPTIK เนี่ยค่ะ ใช้เวลาเกือบ3 ชั่วโมงได้มั้งคะ ละเอียดมากอะค่ะ ไม่เคยเจอนะคะ แล้วก็คิดว่า น่าจะดี ตามที่เราได้เห็นในสื่ออะค่ะ ว่ามีการวัดแบบนี้ มีการ ดูแลลูกค้ายังไง แล้วเข้ามาก็ได้รับบริการอย่างนั้นจริงๆค่ะ ไม่ต้องปรับตัวเลยค่ะ คือไปถึงที่ใช้ได้ดีเลย แล้วก็มองได้มุมกว้างขึ้น ค่ะทำงานสบายขึ้น คุ้มนะคะพี่ว่าคุ้มค่ะ คือถ้าสมมติว่ามีปัญหาสายตาหลายอย่าง อย่างเช่นพอเราอายุมากขึ้น มีสายตายาว สายตาสั้น อย่างพี่นี่มีสายตาเอียงด้วยอะค่ะ พี่ว่ามันตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะว่ากับที่เราลองที่อื่นมา สมมติว่าเราตัดแล้วเราใส่ไม่ได้ เราใส่ไม่พอดี ปรับแล้วใช้ไม่ได้ พี่ ทิ้งไปหลายอันเหมือนกันค่ะ อย่างล่าสุดที่มาแล้วก็ เอาแว่นมาให้ดูว่าเนี่ยพี่ใส่ไม่ได้เลย พอที่นี่ตัดไปอ่ะ คือใน อันเดียวอะค่ะอันเดียวอันแรกเลยเนี่ย โอเคเลยค่ะ